ติดตามเพจ นุพระนครหนึ่งหกแปด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ ช่องนุพระนคร เอฟ ซี รวยรวยเฮงเฮง Channel นะครับ ก็ได้เปิดเพจ แล้วนะครับ เปิดเพจใหม่ ฉลองเพจใหม่ นะครับสำหรับลูกค้าที่อยากเช่าซื้อ วัตถุมงคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจิรุ่นใดก็ตามนะครับ เข้ามาได้ที่เพจนี้เลยนะครับ โกนุพระนครหนึ่งหกแปด บาย นิยมพระใหม่พระแท้ระดับสากล นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอฝากไว้นะครับ เป็นเพจที่เพิ่งเปิดใหม่ นะฮะ ฝากสมาชิกนะครับ ช่องนี้นะ ขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นพอนะครับ อยากซื้อขายวัตถุมงคลนะครับ แท้ การันตีนะครับ จากเพจนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วง นะครับ เราจัดให้เลยนะครับ สวัสดีครับ